คนแรกที่ให้ข้อยยืมหมาหับไปเลยสิบล้านกีบ
ให้ยืมมาหนึ่งมื้อ
สิบล้าน
ให้ยืมหมาไปเลยสิบพัน
สิบล้านได้ โอ้ยสิบพันพี่วินวะ
จริงแห่งเรา
คอยสิคอมเมนต์ตลอดลูก
เอาเอฟ ซี เจ้าทาย
เห็นตัวจริงละ มานี่มานี่สิบล้านพุ่นเลย
บาวินยืมมาไว้แล้วเงินสิบล้าน
กินเบียร์มื้ออื่นไว้
ไปอยู่นำบ่าววินก่อนเด้อมื้อหนึ่งเด้อ
น้องซื้ออย่างเกาะ
ลักกี้
ลักกี้ มาเลยมาเลยมาเลย นั่งเลยนั่งนั่งนั่งอาจจะอาจจะ อ้าขี้มันเหม็นมาก สนุกไหม เอ๊ะสั่นคนเลยสั่นคน คิดฮอดแม่ อืม